สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาท่านพาทุกท่านนะฮะ ที่สร้างงานด้วยการหาวัตถุดิบตอไม้นะครับเป็นการตอนการชำการ โน้มกิ่ง นะฮะหาวัตถุดิบด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ผมก็เหมือนกันนะฮะผมก็เริ่มต้นโดยการหาวัตถุดิบเองแล้วก็มาสร้างสรรค์งาน นะฮะทีนี้ข้อสำคัญนะฮะเมื่อเรานำมาสร้างแล้วเราต้องใส่ใจ นะครับเราหมกเราเพาะเราวางไว้หลังสวนหลังบ้านเราก็แล้วแต่เราต้องคอยดูแลเขานะครับผมสังเกตว่าไม้ที่ผมดูแลอย่างไกลนะฮะกลุ่มนี้ นะครับจากตอตัดทดมานะครับถ้าเราใช้เวลาเลี้ยงดูเขานะดูแลเขาเป็นระยะก็สามารถสร้างงานได้จบเร็วขึ้น ผมไปเห็นไม้ที่บางท่านนะฮะสมาชิกบอนไซของชมรมบอนไซของเรานะครับสร้างไม้ด้วยตัวเองนะฮะ ประมาณสักปี2ปีก็สามารถที่เป็นเต็มฟอร์ม ทั้งต้นไกลทั้งต้นไทรต้นโพ นะฮะสวยงามเลยทีเดียวเพราะนั้นมาดูครับในวันนี้ผมจะพามาอัพในส่วนของที่ตัดทดต่อไว้แล้วให้ท่านได้ชมกันนะฮะผมมาเก็บไว้ในหลังสวน นะมาดูกันครับ ต้นนี้เป็นต้นไกลครับไกลยอดโอรสนะฮะสีสวยทีเดียว นะครับเป็นไกลขี้นกและผมก็ไปขุดตอมานะครับ เนี่ยจะ2 ปีแล้วนะครับแต่ถ้าเราใส่ใจเนี่ยน่า จะได้เยอะแล้วแต่ด้วยความทิ้งไว้ครับ เขาก็จะเลยไปเรื่อยผมก็จะพยายามคัดกิ่งไว้เนี่ยตัดทด นะครับไม่ท่านเวลาท่านได้ไม้มาไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเอามาตัดเลย นะครับให้ระยะโคนเขาสวยๆตัดทดปุ๊บผมก็สร้าง1ทางนี้สร้าง2ไม่ได้ใส่ใจเขาก็ไปยาวไปเรื่อยเลยครับพอยาวไปเรื่อยก็นะฮะก็เลยทุกทีเลย เดี๋ยวผมจะเข้าลวดแล้วก็ประคองไว้ก่อนนะครับ ส่วนมันจะเป็นยังไง ในลำดับต่อไปค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับประคองไว้ อันนี้จะประคองไว้นะครับในส่วนที่ กิ่งนี้ผมจะตั้งยอดกิ่งนี้ผมดึงลงเป็น2ไว้อยู่นะครับ อันนี้ผมจะตั้งยอดนะครับ นะให้ดูง่ายๆนะครับเผื่อท่านใดนะฮะที่สอบถามมาว่าเวลา จะขึ้นนะตัดทดอย่างไร นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆเลยนะครับตัดทดนั้นน่ะ ได้ต่อมาตัดทดทิ้งให้หมดเลยนะครับให้เหลือในส่วนที่ต้องการหลังจากนั้นมาเลี้ยงกิ่งเล็กไอ้กิ่งแค่นี้นะแป๊บเดียวนะครับโตเลย โตเร็วมากนะครับโพไซแกกลางไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นตั้งยอดนะเอี้ยวกลับ นะครับส่วนตัวนี้ก็ต้องประคองไว้ต่อ บางท่านบอกว่าไอ้กิ่งเล็กๆแค่นี้เมื่อไหร่จะโต ไม่ต้องห่วงนะครับโตแป๊บเดียวทันครับ ดูแต่เพียงหน้านะกิ่งเล็กๆอ่ะเราบอกว่าไม่โตเผลอแป๊บเดียว เกินทุกทีครับ เขาเรียกว่าเลย ดูตอต่อไปครับจะให้ดูสัก2ตอ ในวันนี้นะครับ ตอนี้นะฮะเป็นตอ ก็เรียกว่าตอลีลา นะตอนี้จะเป็นตอไม้ลีลานะครับเป็นไม้ของผู้กอง นะครับผู้กองประภาสบุญเปี่ยมท่านก็ให้มา ผมก็เกาะหินอยู่นะแต่ว่าหินไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะต้องเกาะใหม่ นะครับไม้นั้นให้สังเกตลักษณะถ้าเราจะเล่นบน นะล่างก็เป็นองค์ประกอบหมายความว่าระบบรากโคนเป็นรากเป็นองค์ประกอบ แต่ถ้าเราต้องการเล่นรากสวยเราก็เอาบนเป็นตัวประกอบนะครับ ต้นนี้ต้องมีการอัพอยู่นะฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะต้อง มาดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้จะสร้างข้างบน นะครับผมก็ได้คัดกิ่งไว้นะฮะ กิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งด้านลึกนะครับด้านกว้างด้านลึกไว้อยู่ นะครับ เวลาเรา คัดกิ่งก็เหมือนกับ คัด กิ่งขึ้นลำต้นนะครับแล้วก็ซ้ายขวา นะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะซ้ายขวา นะเราก็ตัดกิ่งออก กิ่งที่เราไม่ต้องการก็ต้องเอาออก นะครับที่เกิน กิ่งล่างออกกิ่งบนออก นะครับ กิ่งนี้มาบังแน่นะครับ ให้ใกล้ชิดกันมากไปไม่ได้ถ้าสัดส่วนนี่หนึ่งนะฮะนี่ซ้ายนี่ขวานี่หลัง แล้วขึ้นไปเนี่ย ก็จะดึงกิ่งนี้มา ทางนี้ ผมไม่ให้ทับรอยเดิมของลวดนะครับ กิ่งหลังนะฮะกิ่งหน้านี่ตั้งเป็นกิ่งหลักไปนะครับ แล้วก็ผมจะพันจับคู่กิ่งหนึ่ง กิ่งซ้ายกับกิ่งขวา นะครับ จริงแล้วไม้ลีลาแบบนี้นะฮะไม่จำเป็นต้อง1 2 3ก็ได้ครับ นะเราไม่จำเป็นต้อง1 2 3นะครับ เพียงแต่ว่าผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องสร้าง เรียกว่าสร้างสามมิติกันแล้วกันนะครับ ซ้ายขวา ลึกนะฮะกว้างยาวลึกนั่นแหละครับ ผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะมีข้อโต้แย้งว่าเอ๊ะทำไมต้องมาสร้างไม้ กิ่ง1 2 3อีก ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าผมสร้าง3มิติ อธิบายว่าการสร้าง จะปั้นรูปนะฮะวาดรูปปั้นรูป ก็ต้องให้เป็นลักษณะ3มิติถึงจะภาพออกมาสวยจะไม่เป็นลักษณะเป็นแบนนะฮะต้นไม้เหมือนกัน ก็ต้องมีซ้ายขวา นะครับมีหลังมีหน้ามีหลังอย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็ต้องเข้าลวด ประคองกิ่ง นะครับเหมือนกันครับเหมือนกันทุกประการ ซ้ายซ้ายขวาเส้นหลัก นะครับ ไม่ว่าจะสร้างไม้ในลักษณะไหนผมก็จะได้เล่นแบบ3มิตินะครับซ้าย ขวา ด้านกว้าง ด้านยาวคือส่วนสูง แล้วก็ด้านลึกนะครับด้านลึกคือกิ่งหลังเป็นแทนด้านลึกนะฮะกิ่งหลังกับกิ่งหน้านั่นแหละนะครับ ก็สร้างไปแบบนี้นะฮะ ถ้าเราขยันดูนะฮะไม่นานครับต้นไกลตอไกลตอโพท่านได้มาตัดทดเลยครับ อันดับแรก นะครับ พอตัดทดได้แล้วท่านค่อย นะครับ มา สร้างรายละเอียดของกิ่งเล็กๆเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ เราต้องเก็บรายละเอียดกิ่งเล็กแบบนี้นะฮะกิ่งเล็กนะครับ กิ่งนี้นะฮะ กิ่งนี้อีกนะครับ แบบนี้ครับกิ่งนี้ก็เหมือนกัน ส่วนตัวนี้นะฮะ ต้องเอี้ยว พอเขาออกไปแล้วเราต้องเอี้ยวกลับนะครับต้องเอี้ยวกลับ ผมจะตัดทดจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งยอดนะครับจะทดเพื่อที่จะให้เรียว นะครับไม้ที่ทดเนี่ยเจตนาก็คือต้องการให้เรียวนั่นเอง นะครับกิ่งนี้เดี๋ยวผมให้ท่านดูก่อน เนี่ยฮะมันจะมีกิ่งนี้กับกิ่งนี้ไปเลยละพอใหญ่ไปแล้วไม่เอาผมจะทดนะครับ จะทดไว้ นะครับ จะเอากิ่งนี้ครับเป็นยอด นะสร้างยอด นะครับ กิ่งนี้สร้างยอดมันจะเป็นไปยังไงครับเอาดูนะฮะ ด้านซ้ายด้านขวาด้านลึกหลังนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งยอดเนื่องจากมาฝั่งนี้ไม่มีกิ่งนี้นะครับ ก็เลยเอี้ยวเลยมาทางนี้ นะครับพอเอี้ยวเลยมาก็ต้องดึงกลับ นะครับเดี๋ยวดึงกลับแบบนี้นะ จะเข้าลวดดึงกลับ นะครับเพื่อที่จะสร้างด้านหน้านะฮะมาหน้าไม้นี่นิดนึง นะครับจะมีหน้าไม้แล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปอีกนะครับนั่นเป็นอีก step หนึ่งต่อไปนะครับ สำหรับ step นี้ก็คงจะให้เข้าลวดในระดับนี้เข้าแค่ระดับนี้ก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมดูกิ่งหลังนี้ก่อน เดี๋ยวเข้าลวดกิ่งหลังก่อนนะครับนิดหนึ่ง ใช้ลวดเก่าก็เลยค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ โอเค แบบนี้ครับเข้าก็ไม่ทับรอยเดิมเขา นะครับ ถ้าทับรอยเดิมไม้ถูกรัดนานๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเขาไม่โตนั่นเองนะครับ ท่านก็ต้องดู นะฮะพวกนี้ตัดทดได้ตลอดเลยนะฮะตัดทดทุกระยะได้เลยทุกกิ่ง ผมลองมาแล้วนะครับไม้โตเร็วแล้วจะเรียวสวย แต่ถ้าท่านไม่ทดนะฮะไม่สวยครับไม้กลุ่มนี้ไม่สวยเลย นะครับ ตัดได้ตัดเลยนะครับ ทดได้ทดเลยทุกระยะ นะครับ นี่จะเป็นกิ่งหลังนะครับ จะแทนกิ่งหลัง แทงด้านลึก นะครับอันนี้กิ่งหลักไป นะครับ1 2 3 1 2 3หรือซ้ายขวาหลังนะครับแล้วก็ตั้งยอดนะหลังจากนั้นแล้วผมจะดึงเอี้ยวกลับมาเพื่อที่จะมาเล่นกิ่งหน้า4เล่นหน้า5และหลัง6ก็ตั้งยอดนะฮะไม้ต้นนี้คงจะขึ้นอยู่เพียงเท่านี้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงนำเสนอ บอนไซสไตล์ครูชัยยงนะครับก็คือหาไม้ได้เองนะฮะสร้างวัตถุดิบเองจะดี นะครับเป็นการประหยัดด้วย แล้วก็ยังส่วนใหญ่เขาก็หาไม้เองทั้งนั้นแหละที่มาขายให้เรานะครับเขาก็หาไม้สร้างไม้ของเขาเองแล้วก็ผลิตออกมาแต่ใช้เวลาทำเยอะๆนะครับก็คุ้มค่าแต่เราก็ค่อยๆนะฮะในปี2ปี อย่างไม้ต้นนี้นะฮะต้นไกลที่เราเก็บมาจากข้างสวนริมทางนั้นริมบ้านเรานั้นน่ะเมื่อนำมาเลี้ยงเขาจะไม่โบเวลาเพราะเราไม่มีการทดถ้าเรานำตอใหญ่มาทด สร้างจะสร้างจบแล้วมันก็มีรูโบไม่สวยนะครับสู้เอาต้นเล็กๆนะฮะสร้างไม่นานหรอกครับถ้าท่านสร้าง พวก ไกลพวกโพ เพราะว่ารากเขาหยั่งลงไปให้เขาหยั่งก่อน นะครับเราก็ปลูกในกระถางให้เขาอย่างก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยให้เขาตัดออกก่อนนะครับเมื่อได้ฟอร์มแล้วนะครับก็ฝากท่านไว้สำหรับคลิปนี้ก็คงขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.